เฮ้สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่กันในงาน Honda grom นะครับผม ด้านนี้ครับผม ตอนนี้ก็มีโอกาสได้มารีวิวเจ้า Honda msx grom ตัวใหม่นะครับ ตอนนี้บรรยากาศในงานก็มีการจัด test drive นะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมมีเล่นสเก็ตบอร์ดตรงด้านนู้นนะครับ แล้วก็มีลานเวทีคอนเสิร์ตด้านนู้นด้วยนะครับ ดูความยิ่งใหญ่ของงานกันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู
ในครั้งนี้ Honda ได้มีการเปิดตัวน้องใหม่ที่เจ้า New Honda grom มาในคอนเซ็ปต์การจัดกิจกรรมแต่งใหญ่ใส่ให้สุด Mod It Yourself โดยในกิจกรรมมีการจัดให้มีการ test drive เจ้า New Honda grom โดยทาง Honda จัดเต็มมาก ๆ เพราะในครั้งนี้มาในตัวแต่งไม่ว่าจะเป็นตัว motard ตัว Scramble ตัว Adventure และตัวท็อปที่มีระบบ เอ บี เอส G Sensor ทำให้ผู้ที่มา test drive ได้เลือกรถที่มีสไตล์ที่เป็นตัวเองและชื่นชอบและสนใจจริง ๆ
เดี๋ยวคันที่ผม test นะครับจะเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นตัว Adventure นะครับ ตัวนี้จะเป็นแต่งสไตล์แบบ touring นะครับเหมาะสำหรับการเดินทางสำหรับใครที่แบบว่าสายเดินทางไกลๆนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาแบบนั้นเลย คือมีชิว เสริมมาให้นะครับ แล้วก็ เกาะด้านข้างตรงนี้ นะครับ จะเป็นจุดรูๆนะครับ สวยมากเลยนะครับ แล้วก็การดีไซน์ก็เป็นแบบที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เป็นสไตล์แบบ Honda msx นะครับ ดูหน้าปัดหน้าจอก่อนนะครับ ก็มี indicator ครบนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมันจะมีไฟ shift light ตรงนี้ด้วย นี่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  เวลาเตือนเราเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง test ได้เจ้าคันนี้กันครับผมว่าหน้าตาการขับขี่จะเป็นอย่างไร โอเคครับ นี่นะครับก็ที่นี่ก็จะมีการให้เพื่อนๆนะครับเวลามา test ก็จะมีหมวกกันน็อกให้ test ใส่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวของผมใช้ก็เป็นหมวกกันน็อกของตัวเองนะครับ แล้วก็มีถุงมือด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะเป็นสนับเข่านะเผื่อใครที่เป็นสายที่แบบว่าเผื่อโอกาสจังหวะพลาดก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะกับเจ้านี้นะครับ ว้าวเสียงเสียงเดี๋ยวถ่าย insert ให้ทีนะครับว่าเสียงประมาณไหนนะครับ ไป โอ้ขับขี่ ช่วงล่างนี่ถือว่านุ่มนวลใช้ได้เลยนะครับ ผมชอบมากๆเลยนะครับ นะครับ ลอง test ดูนะครับการขับขี่ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวมี test ขึ้น ramp ตรงนี้ด้วยนะ ขับขี่ เข้าโค้งง่ายมากครับปุ๊บ ช่วงสั้นขับโคตรง่ายเลยเฮ้ยดีว่ะ เดี๋ยวรอบนี้นะจะลองขึ้นแรมดูนะครับผม โอ้โห เฮ้ยช่วงล่างมันนุ่มมากเลยว่ะ ได้ได้อยู่ครับช่วงล่างได้อยู่ครับ โอ้ โอเคครับนี่มาดู ตัวนี้จะมี shift light ที่รอบด้วยนะครับลองดูนะ เห็นไหมเห็นไหม
เป็นลมพิษ แฟนเก่าหาแฟนคุณเป็นหมานะครับ
กลัวแล้ว
อยู่ในงานกิจกรรมแต่จัดใหญ่สนุกจัดเต็ม by
ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับ หลังจากได้ test drive เจ้า New Honda grom ต้องบอกเลยว่ารู้สึกประทับใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วงล่างที่นุ่มนวลนะฮะยึดเกาะถนนได้ดีมากๆฮะมาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ ห้า เกียร์ที่ให้การตอบสนองตามสั่งเลย ไม่ว่าจะเร่งหรือเบรกเจ้า msx grom ตัวนี้ก็ตอบสนองได้อย่างดีเยี่ยม ขับขี่สนุกมากๆนะฮะท่อไอเสียมาในรูปแบบของ Slip On ให้ feeling แบบรถ Bigbike สไตล์ Naked เลย ด้วยหน้าปัดใหม่แบบ Full Digital นะฮะที่มีการแสดงตำแหน่งเกียร์และไฟ shift light เตือนการเปลี่ยนเกียร์ให้อารมณ์แบบรถสปอร์ตจริงๆครับสำหรับเจ้าตัวนี้ มาต่อกันที่บูธ Nine Five Skate ในคลิปนี้นะครับเขาก็ได้พาเพื่อนๆ และน้องๆ มาฝึกหัดเล่นเซิร์ฟสเก็ตเป็นของเล่นใหม่ที่น่าสนใจจริงๆเลย มาที่บูธ Kit Camp เค ทู เอาใจสายแคมปิ้งนอนเต็นท์ดริบกาแฟกลางป่า ที่มาพร้อมกับชุด kit ที่พร้อมจะพาเพื่อนๆ ออกเดินทางไปกับเจ้า New Honda grom ได้เลยทีเดียว
อันนี้เป็นของ Pin Stamping Society Thailand นะครับ ก็เป็นงานผู้กันเอาไปรับ paint paint พวกบอร์ดเนาะ ได้หมดเลย
นะครับนี่มีฮอทดอกนะครับ
อ๋อ อันนี้เขา
ใครที่เร่งรีบอยากไปเดินไปชิวๆถ่ายรูปนะครับ
อ๋อ อันนี้พี่เขารับ paint
กินเบอร์เกอร์ได้เลย
วันนี้ paint ฟรีด้วย โอ้ สุดยอดเลยนะครับ เขาก็จะ paint เกี่ยวกับเป็นประมาณนี้ นี่นี่ลายประมาณนี้นะครับ
แต่สำเนียง
แล้วก็ประมาณนี้
ขอประทานประทานอภัยเพราะว่า
ก็ที่เห็นอยู่เป็นพวกสเก็ตบอร์ดหมวกกันน็อก อันนี้พี่เขา paint ฟรีนะครับ โอ้โห สุดยอดมาก
มาร้านต่อไปนะครับ
นะครับ โอเคครับผม มาครับ
หมูร้อง
อันนี้ก็เป็นดูผลงานด้านข้างนี่ของ สามข้างๆนี่กำลังทำกำลังทำเคสมือถืออยู่เลย
ทำไม
ก็ตัดภาพมาที่สำนักแต่งกันบ้างนะครับสำหรับตูนสุทธิสารนะครับก็มากับชุดแต่งของเจ้า New Honda grom นะครับมาให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อภายในงานในราคาพิเศษด้วยนะครับ มาสำนักแต่งที่สองครับมูราซากินะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์แต่ง New Honda grom ตัวนี้ก็เป็นสไตล์แต่งแบบสีสันสวยงามเป็นป้ายแท็กซี่นะครับราคาพิเศษแล้วก็ชุดแต่งมีชุดกาดไฟหน้า และพลาดไม่ได้กับ เอส ทู ซี นะครับมากับเสื้อกาดเท่ๆนะครับสำหรับสาย biker นะครับวันนี้มาทั้งเสื้อกาดและหมวกกันน็อกราคาพิเศษในงานเลยนะครับสำหรับผู้ที่ร่วมงานในวันนี้ และในงานนี้นะครับก็มี food truck หลายร้านนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมแบ่งปันความอร่อยให้กับเพื่อนๆที่มาร่วมงานภายในวันนี้นะครับ และภายในงานมีการจัดกิจกรรม Motorbike Idea Challenge กับ New Honda grom ในครั้งนี้ได้มีการรวบรวมรถแต่งจากสำนักแต่งต่างๆเข้ามาประชันโฉมภายในงานดูแล้วแต่ละคันได้แสดงความเป็นตัวตนของตนเองได้อย่างเต็มที่หลากหลายสไตล์ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากดูแนวทางในการแต่งที่นี่มีครบทุกสไตล์จริงๆ
นะครับตอนนี้ก็เริ่มบรรยากาศแบบว่าเริ่มมืดเลยนะครับช่วงหัวค่ำแล้วนะครับบรรยากาศของการ test drive ก็ยังคงมีอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วเพลงก็แบบว่าเร้าตลอดการ ทำกิจกรรมนี้เลยนะครับดู การยามเย็นนะฮะของการเห็นเจ้าชิงช้าสวรรค์อันใหญ่นะครับ ของตรงเอเชียทีคนะครับโอ้สวยจริงๆที่นี่
และไฮไลท์ของงานในวันนี้กับมินิคอนเสิร์ตของพี่แจ๊สปุกนิกปาบิยองกุ๊กกุ๊กที่เข้ามาสร้างสีสันความสนุกของกิจกรรมเปิดตัว New Honda grom โดยก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตพี่แจ๊สได้ร่วมกิจกรรมในการขับขี่ test drive ในสนามแข่งขัน gymkhana สร้างความสนุกสนานและเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมรอบๆสนามเป็นอย่างมาก และช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยกับมินิคอนเสิร์ตกับพี่แจ๊สปุกนิกปาบิยองกุ๊กกุ๊กก็ได้เริ่มขึ้นชมภาพบรรยากาศกันได้เลยครับผม
จริงๆนะเนี่ย เมื่อวานเว้นไปศรีราชาเมื่อวานเว้นไปศรีราชาเด็กๆร้องอ้าเฮ้ยเด็กฮอนด้าใช่ไหมเนี่ย ทุกคนนะทุกคนนะ ไปพร้อมกัน ไปพร้อมกัน
โอเคครับ ตอนนี้ก็จบนะครับก็ โชว์ของพี่แจ๊ดนะครับ เป็นโชว์ปิดของงานในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวใครมีโอกาสงานหน้า Honda จัดก็อย่าลืมมาร่วมกับเขาด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบายจ้ะ